นมัสการพระอาจารย์ครับพอดีโยมเป็นคนใหม่นะคะเพิ่งมาใหม่ แล้วโยมมาจากเชียงใหม่ค่ะ แล้วเพิ่งมาได้คืนที่หนึ่งขึ้น
มาจากเชียงใหม่แล้วเป็นมาใหม่ด้วย
จาก
น่ะ <laughs> โอเคใหม่เอี่ยมมาก
คราวนี้โยมมี ปัญหาอยากจะเรียนถามพระอาจารย์ว่า พอดีมีคนสองคนนะคะเจอกันคือเวลาเขาคือปัญหาของโยมเนี่ยมันพื้นๆนะคะท่านอื่นอาจจะ รำคาญนะคะขอรบกวนนะคะว่า พอดีเมื่อเวลาเขาคุยกันเขาเจอกันนะพระอาจารย์ แล้วเขาจะคุยกันไม่เกินสามคำเขาก็จะทะเลาะกัน แล้วโยมผู้เป็นคนกลางเนี่ย โยมก็พยายามบอกนะคะบอกกล่าวแต่ครั้นี้เขาก็ ไม่เชื่อ โยมก็เลยอยากจะถามพระอาจารย์ว่าแล้วโยมจะทำยังไงคะถ้าเจอตรงนี้คะ
ปล่อยวาง
<laughs> ปล่อยวางก็เป็นคนใกล้ตัวนะครับพระอาจารย์
ช่างหัวมันสักแต่ว่ารู้ไปซะ เราก็ต้องให้องค์ความรู้กับเขา เราก็ต้องเอาเนี่ยนะ เอาตามรอยธรรมไปอ่าน ใช่ไหม เอาอานาปานสติไปอ่านไปฝึกซะ ฆราวาสชั้นเลิศไปอ่านนะ พอกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต ใช่ไหม เอาปฏิจจะไปท่องนะ เดี๋ยวเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเขาทีนี้ล่ะคุย100 คำกัน ไม่เถียงกันสักคำใช่ไหม
คือมีนะคะที่บ้านก็มีนะคะพระอาจารย์ ก็โยมนี่ก็ทำอยู่ทั้งโยมทั้งหลานทั้งลูกนะคะ แต่ก็สองคนนี้เขามันเหมือนกับ เขารู้แล้วรู้แล้วแต่เขารู้ไม่จริงนะคะ โยมก็ว่าเอ๊ะ
ก็มันยังเสพไม่พอ ไม้มันเอามาสีกันมันยังร้อนไม่พออ่ะมันยังไม่เกิดไฟอ่ะ ใช่ไหม เราก็ยังว่าเขาไม่ได้ อีก10 ปีเขาอาจเป็นอริยะก็ได้ ใช่ไหม ต้องใช้เวลาบ่มเพาะหน่อย
ก็ โยมก็ต้องปล่อยวางอย่างเดียวใช่ไหมครับพระอาจารย์
ปล่อยวางแล้วให้ความรู้เขาไม่ใช่ปล่อยทิ้ง นะ ปล่อยวางใจเราแต่ก็ให้องค์ความรู้เขานะ
แต่
ไม่ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมันลูกเราจะทิ้งยังไงใช่ไหม ก็สอนเข้าไปเอาลูกเอานี่ไปอ่านไปดูนะเนี่ยนะเรื่องดีๆทั้งนั้นน่ะ นะอย่างเนี้ยพาแม่พาลูกมา ก็มีทั้งลูกพาแม่มาเดี๋ยวนี้ต่างคนต่างใครรู้ก่อนก็พาคนไม่รู้มาใช่ไหมเพราะเขาคือเอหิปัสสิโกชวนกันเข้ามาดู ใช่ไหม
ถ้าเวลาบอกกับเขาเนี่ยเขาบอกเขารู้นะเขามีสติเขาบอกเขามีสติ แต่เขาก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับเขาเป็นคนอะไรฮะ อัตตาสูงอะ โยม
ถ้ามีสติก็ต้องไม่ทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก
โอ้
ใช่ไหม ใช้ปากเป็นหอกตายซะนี่ทิ่มแทงกันไปใช่ไหม อย่างนี้ยังไม่ใช่โสดาบันไง เพราะโสดาบันจะต้องมีคุณสมบัติเนี่ย ละการทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปากได้ นะ องคุณ8ข้อ นะ ว่า8ข้อเนี้ยเราละได้แล้ว แล้วเราก็เสพมากเจริญมาก คือนิวรณ์5บวกกับอีก3ขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้ขวนขวายคิดเรื่องโลกหน้า ขัดใจทะเลาะวิวาทกันทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก นี่คือ8ข้อที่เขาต้องละได้ในทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะ คุณเป็นอริยะ คือโสตาปัตติผลไหมแต่นี่คือผลนะแต่ถ้าเป็นเบื้องต้นก็คงจะมีทิ่มแทงกันบ้างแหละ ใช่ไหมเพราะเขาดับแค่1ข้อ นะอีก2ข้อยังไม่เกลี้ยงใช่ไหมเนี่ย นั้นเราก็ให้เน้นให้เขาเห็นอริยสัจสี่อยู่ ให้เขาเห็นการเกิดการดับเดี๋ยวมันจะค่อยๆจางคลายไปเอง
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
เอาซีดีให้เขาฟังเอาหนังสือให้เขาอ่านให้เขาได้เสพครบ พระธรรม อ๋อ ดูถึง1,000คลิปหรือยังล่ะ ไม่แค่นี้นะ นั่งดูกันปีหนึ่งจะหมดหรือเปล่าเนี่ย แต่ถ้าเข้าใจแล้วมันก็แค่นี้จริงๆนะ คือนั่งรู้ลมหายใจนะแค่นี้แหละ ปริพานได้เลย นะความลึกในการมองจะต่างกันมันจะลึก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 ขึ้นไปเรื่อย นะ แต่การจะลึกได้เนี่ยมันต้องมีสุตตะไง ต้องฟังมากสั่งสมมาก มันถึงจะเชื่อมโยงรู้ว่าเอ้ยแค่รู้ลมหายใจอย่างเดียว มันปรินิพพานได้ยังไง พระเจ้าจะอธิบายไว้หมด